What is Stock Genius? เมื่อซัพพลายเออร์ส่งสินค้าที่คลังสินค้า พนักงานจะรับสินค้าเพื่อมาคีย์ข้อมูลโดยใช้ระบบบาร์โค้ด แต่ในกรณีที่ยังไม่มีบาร์โค้ด เราสามารถสร้างบาร์โค้ดจากโปรแกรมได้ทันที หลังจากนั้นพนักงานจะนำสินค้าไปวางใน location ที่ได้กำหนดไว้ เพียงเท่านี้ก็ค้นหาสินค้าได้อย่างถูกต้อง เมื่อต้องการเบิกออกสินค้า เจ้าหน้าที่จะสร้างใบขอเบิก และระบบจะส่งเอกสารให้พนักงานสต็อก เตรียมสินค้าตาม location ที่ระบุไว้ ภายในเอกสารจะระบุตำแหน่งของสินค้าตาม location และหยิบสินค้าออกอย่างง่ายๆ พนักงานสต็อกจะทำการเช็คออกด้วยระบบบาร์โค้ด และระบบจะทำการตัดสต็อกอย่างอัตโนมัติ เราสามารถเช็คสต็อกคงเหลือได้ทันที Everything is easy ทำทุกสิ่งให้เป็นเรื่องง่าย Stock Genius.